ก็สวัสดี FC นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นบ้านๆ นะครับ วันนี้ก็มาดูน้องอาร์มขับรถแมคโครครับ งานเสี่ยอ็อดครับ รถเกี่ยว มีอยู่สองคันครับ คันนึงอยู่ถนนตรงนู้นครับ เอากลับแล้วครับ เถ้าแก่เอาไปเช็ค คันนู้นเป็นปูนะครับ มองไม่เห็นหรอกครับ ไกลมาก ในหลาน ปูกับหลาน ลอกลึกมากนะครับเนี่ย ตรงนี้ น่าจะเมตร 50 ได้ ค่าดินเที่ยวละ 50 บาท ก็ช่วงนี้ว่างงานนะครับ เจ้าแจ็คพอตยังซ่อมไม่เสร็จครับ ช่างบอกว่าอะไหล่ยังมาไม่ถึง เฉพาะซื้ออะไหล่เพลาลอยกับกระทะก็หมดไป 17,000 นะครับ เดี๋ยวเราดู เราจะไปตอนบ่าย เสร็จจากนี่จะไปดู มาดูครับ อันนี้เป็น JNPR 110 นะครับคันนี้ เสี่ยแซม เสี่ยแซม 110 ติดสโลว์ครับ ครับ แมคโครขับโดยน้องอาร์มครับ สงสัยได้ตังค์เป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย วันละ 500 ตั้งแต่หลังปีใหม่ ตังค่าขับรถเกี่ยวอีก ขับรถเกี่ยวเสร็จขับแมคโครต่อ วิ่งกี่คันเดี๋ยวมาดูกันครับ คันนี้ลืมนับตักเลยจะใส่กี่ตัก โน่น อันนู้นมาแล้วครับ มิตซูแคนเตอร์ อันนี้เป็นมันนะครับ แต่ก็ต้องขุดเหมือนเดิมครับ ฝนไม่ตกเลย มัน เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นโรคนะครับ เหลืองหมดแล้ว เพลี้ย เพลี้ย เพลี้ยลง อันนี้เจ้าของนาครับเนี่ย ตีเฉลี่ยไป 20 ไร่ ขุดประมาณเมตร 20 โอ้โห เสี่ยโจ้ แรง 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 โอ้โห มันเป็นทรายครับ โอ้ ไงตะลุม เสี่ยโจ้เบาหวิวครับ นี่ฉายาเสี่ยโจ้เบาหวิว <laughs> ไป เดี๋ยวเรามานับตัก ตักที่ 1 แล้วนะครับ ตักที่ 2 ดินมันเป็นทรายมากนะครับ อันตรายแบบนี้ครับ เข้าข้างขาดง่าย โดยเฉพาะอีซูซุ สาม อันนี้น่าจะวิ่งเที่ยวละ 300 นะครับ ไปกลับประมาณ 2 โลนิดๆ ครับ ไปกลับ 2 โลนิดๆ 2 โลครึ่ง ที่อื่นวิ่งยังไงก็ไม่รู้ อยู่นี่โซนขุนหาญนะครับ เท่าไหร่แล้วเนาะ สี่ตักแล้ว ห้า ที่เทนี่เป็นงานแปลงนะครับ แต่มันหาดิน เขาเรียกอะไร ดินสามไม่ได้ ต้องเอาดินทรายล้วนไปถม หก โอ้ รถแรงครับ 20 20 ต้องวิ่งเร็วๆ ให้ผ่านดินทรายมาเลย ไม่งั้นกระเด้าครับ เดี๋ยวมาไม่ได้ แปด แปดตักครับ FC เดี๋ยวมาดูรถเครื่องใหญ่ถอยหน่อย นี่เป็นรถของ อะไรภาษาลาวเขาเรียก ผมเรียกเขาว่าบ่าวเนาะ น้องของแม่ผมเอง สวยครับ รถสวย NJO 8C 210 ส่วนคันเขียวนี่เป็นแคนเตอร์นะครับ หัวนอก คันนี้ 130 เทอร์โบ อินเตอร์ ของนาทิบ้านกระเบา กับเสี่ยโจ้เบาวิวนู่น คันแคนเตอร์ขาวนู่นครับ นู่นๆๆ มาจากบ้านกระเบาเหมือนกัน อันนี้ก็จกอยู่ทิศตะวันตกของบ้านดู่นะครับ เหมือนผมมองดูเหมือนเมื่อกี้ฝาท้ายไม่ล็อกนะ หรือเปล่า ใช่ ฝาท้ายไม่งับครับ ชอบมีปัญหานะครับ ฝาท้ายไม่งับหลายคันมากเลย ต้องให้ทางอู่ต่อรถนี่แก้ปัญหาฝาท้ายไม่ชอบงับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เลย ดินไหลออกมาแล้ว นั่นๆๆๆ ซูมให้ดูเห็นไหมเนาะ เห็นไหมครับนี่ ฝาท้ายไม่งับ เฉียงออกมาแล้ว ไป เต็มแล้ว ไปได้ อ้าว โอ้โห อาวีครับ รถแรงครับ งานเที่ยวนะ ไม่ใช่งานเหมา ดูครับ ฝาท้ายระเบิด <laughs> ถ้าเป็นดินสาดนี่ลาดลงเลยนะเนี่ย โอ้ ดู ย้ายไปเลยครับ ฝาท้าย โอ้โห นี่คันนี้ฝาท้ายไม่ระเบิดครับ เป็นกระบะนี่ต่อมาจากภาคกลางครับ สนิทดูดีด้วยนะครับ ฝาท้ายนี้ คันนี้ขนข้าวนี่ไม่มีปัญหาข้าวรั่วตรงฝาท้ายนะครับคันนี้ แต่รถ โอ้ย โอ้ย วิ่งรถ แรงตามตัง พังตามตีนครับ โอ้โห เกียร์ 3 เลยมั้งนั่น อู้ โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 ถ้าผมเป็นเจ้าของรถนะ ไม่ให้ขับแน่นอน ไม่จ้างขับแน่นอนเลยแบบนี้ โอ้โห ถ้าขับแบบนี้นะครับ รับรองไม่ถึง 4-5 ปีแน่นอน ดูกันยาวๆ เลยครับ คลิปนี้เดี๋ยวลงยาวๆ เลยคลิปนี้ ดูกันทุกคันครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วด้วย เริ่มหิวข้าวแล้วพี่ เดี๋ยวถ่ายเสร็จไปหาทานข้าวก่อน เดี๋ยวไปดูรถก่อน ช่างซ่อมถึงไหนแล้วไม่รู้ อะไรมาหรือยังก็ไม่รู้ อันนี้แมคโครนี้ไปเอามาจาก เห็นเถ้าแก่เขาก็ไปเอามาจากอะไรนะ นครปฐม 55 นะครับคันนี้ SK 135 ตูดสั้น ไป เต็มแล้ว ไม่ได้ โอ้ รถใหม่ครับ รถใหม่ 7D ครับ คอมมันเร็ว รถเพิ่งออกมาได้ประมาณ 1 เดือน น่าจะประมาณนี้ ก็ไปวิ่งด้วยอยู่บ้านสะเลาอยู่นะครับ ก็นี่แหละเจ้าของที่ครับ ที่ไปถมงานแปลงนี่ นี่แหละ คันนี้แหละ เมื่อกี้ใส่ไม่เต็มนะครับคันนี้ ฝาท้ายไม่งับ น้องอาร์มเดินไปบอกว่าฝาท้ายไม่งับ คิดว่าเขาบอกว่าเต็มแล้ว ไปเลยครับ สีก็โอเคครับ แต่มันบางครับ ทำสีกี่รอบไม่รู้ แต่ว่าสีมันบาง ข้างทั่ว ไม่แดดแล้ว FC ก้อนเมฆค่อนข้างเยอะครับ ดู รอลุ้นว่าจะตกหรือเปล่า อยากให้ตกแล้วครับ FC เอ๊ะ คันนี้รถใครวะ ไม่คุ้นเลย อีซูซุตาเพชร อ๋อ เห็นอยู่บ่อยครับ แต่ไม่รู้ว่ารถใคร เห็นวิ่งอยู่บ่อยเหมือนกัน น่าจะมาซื้อดินนะ มาวิ่งร่วมหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะ น่าจะมาซื้อดิน เต็มแล้วครับ โอ้ สงสัยเอาไปเผื่อเที่ยวที่แล้วครับ คันนี้เที่ยวที่แล้วใส่ไปครึ่งหนึ่ง เต็มกล่องไปเลยเที่ยวนี้ อีกอันหนึ่ง <laughs> พอแล้ว เจ้าของรถพอแล้ว แค่เมื่อกี้ไปครึ่งเดียว อันนี้รถร่วม รถบ้านด่านหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะ อันนี้เป็นเฟือง 939 นะครับ JOJD คันนี้กำลังดีครับ เฟืองประมาณนี้ เกียร์ 2 นะครับเนี่ย มา น่าจะคันนี้แหละครับ ปิดท้าย น่าจะมาซื้อดินคันนี้ หรือวิ่งร่วมก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจนะครับ ตาเพชร ปิดท้ายด้วยตาเพชรครับ อีซูซุตาเพชร ถ้าเป็นเครื่องประจำรุ่นก็น่าจะประมาณ 135 นะครับ ไม่แน่ใจ ก็มีอีก มันก็จะเป็น 150 เป็น 135 กับ 150 โอ้ แดดออกแล้วครับ แดดแรงมาก โอ้ย ร้อนจัด สัมผัสได้ เต็มระบบ โอ้ คลิปนี้ยาวๆ ไปเลยครับ มันใกล้จะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวดูเวลา เที่ยง แต่น่าจะขุดจนเสร็จแล้วครับ เพราะว่าน่าเหลือคันละประมาณสองเที่ยว น่าจะเสร็จ แล้วก็จอด เต็มแล้วครับ ว่าจะปิดท้ายด้วยตาเพชร ยังไม่หมดครับ ยังเหลือรถร่วมอีกคันหนึ่ง นี่มาซื้อดินจริงๆ ด้วย รถบ้านข้างหรือเปล่าวะ เหมือนคุ้นๆ เลย มาแล้วครับ นี่ พ่อใหญ่สวยครับ ใครที่คิดว่าแก่แล้วทำงานเหนื่อย ต้องดูคนนี้ครับนี่ คนขับรถคนนี้ จะ 80 แล้วนะครับ อันนี้นี่ NPR 195 ครับ นี่ 6HE รถด่วนห้วยจันทร์ครับคันนี้ ทีมงานหกล้อขุนหาญนี่ไม่มีใครไม่รู้จักครับ จะ 80 แล้วคนนี้ แกก็ยังขับรถอยู่นะครับนี่ ใครที่คิดว่าตัวเองแก่แล้วเหนื่อย ดูครับนี่ มีงานแกก็วิ่งครับ สายหมก คันนี้สายหมก NPR 195 มาปิดท้ายด้วยคันนี้จริงๆ แล้วครับ FC เต็มแล้วครับ มาอีกคันหนึ่งแล้ว แต่ปิดท้ายด้วยคันนี้แหละครับ สบายๆ ครับ 195 อยู่แล้ว ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ